ครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับ Benz W หนึ่งศูนย์แปด นะครับ จะมาทำใต้ท้องแบบยกกระดองให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เครื่องที่เป็นเครื่องยกกระดองนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ใต้ท้องก็สนิมบานเลยนะครับ แล้วก็มี ยางดิบเก่าที่หมดอายุแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะขูดยางดิบออกให้หมด นะครับ พอเราขูดเนี่ยเราก็จะเจอจุดผุนะครับ ก็มาปะผุส่วนที่เราเจอเพิ่ม นะครับ อ่าช่างก็กำลังปะผุ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขูดยางดิบออกให้หมดเลยนะครับ ทั่วทั้งใต้ท้อง ขูดออกให้หมดจนถึงเหล็กนะครับ หลังจากนั้นก็ปั่นนะครับ ให้ถึงปั่นสนิมออกให้หมดจนถึงเหล็กเลยนะครับ จนเราเห็นเหล็กทั้งหมด แล้วเราก็พ่นสีรองพื้นเกาะเหล็กนะครับพ่นทั้งหมดเลยทั้งใต้ท้องเลยนะครับ เป็นสีรองพื้นเกาะเหล็กอย่างดี หลังจากนั้นก็ใช้สีโป๊ไฟเบอร์ในการเก็บรอย รอยออก รอยปะต่างๆนะครับ ก็ไล่โป๊ให้หมดเลย แล้วก็ทับหน้าอีกทีด้วยสีโป๊แบบ ทู เค เพื่อให้พื้นผิวสวยงามนะครับ ไล่โป๊ทั้งคันเลยนะครับ ทั้งใต้ท้องเลย เพื่อให้ไม่เห็นรอย หลังจากนั้นเราก็ทำการปั่นหน้าสีโป๊ให้เรียบเนียนสวย ทั่วทั้งใต้ท้องเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการแปะกระดาษนะครับ ส่วนที่เราไม่ให้อยากให้สีที่เราจะพ่นเนี่ยไปเลอะ นะครับ แล้วก็พ่นใต้ท้องทั้งหมดด้วยบอดี้ชูท อย่างดีนะครับ ก็ทำให้ใต้ท้องเนี่ยปลอดสนิมไปอีกนานเลย อันนี้ก็เปรียบเทียบนะครับ ก่อนทำกับหลังทำก็จะเห็นว่าสวยเรียบเนียนขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่า นี่เสร็จสิ้นแล้วใต้ท้อง ก็พ่นบอดี้ชูทเรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำตัวรถทั้งคันเนี่ยที่เราทำพื้นไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเตรียมเข้าสู่ห้องพ่น ก็พ่นสีจริงกันเลยนะครับ พ่นทั้งข้างในและข้างนอกนะครับ เราจะพ่นจากด้านในออกจากด้านนอกนะครับ ไล่ไปช่างพ่นก็จะพ่นไป นะครับ พ่นสีก่อนนะครับ พ่นสีประมาณสักสามเที่ยวนะครับ อ่า หลังคาภายนอกพ่นให้หมดเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเก็บรอยที่ช่างเนี่ยเห็นตอนพ่นอีกทีหนึ่ง ก่อนที่เราจะพ่นหน้าแลกเกอร์นะครับ อ่าคราวนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนการพ่นแลกเกอร์แล้วนะครับ หรือว่า clear coat นะครับ ของเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ยี่ห้อซิกเก้นนะครับ ก็เป็นระบบ สอง หนึ่ง พ่นรอบคันเลย เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ รถที่สมบูรณ์แบบนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง